เอาละครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ SGT Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Taptitan นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการเล่น Taptitan นะครับผม เล่นไม่ยากครับ เล่นง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเขียนชื่อนะครับผม หรือจะไม่ต้องเขียนก็ได้ครับ ผมจะเขียนว่า SGT Channel ครับ CH นะครับผม โอเคครับ โอเคครับ แล้วก็กดแท็บไปเรื่อยๆกดที่หน้าจอนะครับผม กดรัวไปเรื่อยนะครับ พอตังครบ5เหรียญนะครับ มันก็ต้องให้เราอัปเกรดนะครับผม กดไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ5เหรียญปุ๊บ นี่ครับ ขึ้นมาให้เรากดแล้ว เราก็กดครับ เราจะตีแรงขึ้นตามหน่วยนี้ครับ หน่วยนี้ครับ คืออันนี้คือบวก1 damage ตอนนี้เรา2เฮิร์ตเราอัพอีกก็จะเป็น3นะครับ โอเคนะครับผม เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม กดครับ พอเรา นี่ครับ พอทำภารกิจเสร็จนะครับมันจะให้รับเพชรนะครับผม นี่ครับ รับไปครับ นี่ครับ พอรับเพชรเสร็จ เราต้อง เก็บตังค์นะครับ มันจะมี หน่วยไอ้ดาวมันจะมีตรงนี้ครับ เป็นแถบสีเขียว ซึ่งเราต้องซื้อตัวละครในนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ต้องซื้อตัวนี้ก่อน แล้วก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม เก็บให้ครบ50 บาทนะครับ โอเคนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ โอเคครับ อีกกี่บาทครับ10 บาทนะครับผม เอ้ย20 บาทนะครับ โอเคครับ ตีบอสครับผม ตีไปเรื่อยๆครับเราไม่รีบเพราะเกมนี้ เป็นเกมออฟไลน์แล้วก็ เล่นแบบ เวลาว่างนะครับ เราไม่ว่างเราก็เล่นได้นะครับ เทียบ42 45 16แล้วครับ47 48นะครับผม อีก2เหรียญครับโอเคนะครับ กดอัพครับผม นี่ครับแถบสีเขียว เราจะใช้ซื้อเพชรได้นะครับ ตัวนี้มันก็จะช่วยตีนะครับเราลองปล่อยนะครับ เห็นไหมครับเลือดลด โอเคนะครับผม ผมก็ฝากไว้เอาแค่นี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ กด Subscribe เพื่อติดตามต่อไปนะครับขอบคุณครับ